กู้เงินทั้งที ดอกเบี้ยต่ำๆก็ควรจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจด้วย และหากว่ามีดอกเบี้ยที่ปีหนึ่ง แปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แถมให้เงินก้อน แล้วก็ให้ผ่อนได้นานๆ แบบนี้ก็ทำให้ชีวิตเดินต่อไปได้ในแบบที่คุณต้องการ สมัครได้ทันทีไม่ต้องยื่นเอกสาร นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ จ่ายหนักแค่ไหนก็สลายทุกภาระเบาได้ทันใจ เพราะว่ามีวงเงินให้ได้ถึงคนละ สี่แสน บาท ด้วยขั้นตอนที่ค่อนข้างง่าย สี่ สเต็ป ยืนยันตัวตน กรอกข้อมูล อัปโหลดเอกสาร ซึ่งเอกสารที่อัปโหลด ถ้าคุณมีสลิปคุณก็ใช้ แต่ถ้าคุณไม่มีสลิปคุณก็ใช้รายการเดินบัญชี หรือว่า statement ย้อนหลัง หก เดือนล่าสุด คิดไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกู้สัก ห้าหมื่น แบบกลางๆ ผ่อนเต็มพิกัดที่ หกสิบ เดือน แล้วก็ด้วยดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ แปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รู้ไหมว่าค่างวดก็แค่เดือนละพันเศษๆเป็นสินเชื่อเงินก้อนนี่แหละ ที่เมื่อคุณได้รับการอนุมัติจะมีการโอนเงินเข้าไปยังบัญชีของคุณ ซึ่งในส่วนนั้นคุณไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเงินที่เข้าไปก็จะน้อยกว่ายอดเงินที่ได้รับการอนุมัติ เพราะว่าต้องหักในเรื่องของค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่คุณได้รับ แต่สูงสุดเขาก็หักไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แล้วถ้าเกิดว่าหากว่าคุณขอกู้สินเชื่อไปแล้วไม่ผ่าน คุณอย่าปล่อยให้มันคาใจ คุณต้องสอบถามเกี่ยวกับการพิจารณาสินเชื่อด้วย คุณจะได้ทราบถึงสาเหตุ แล้วก็นำเหตุนั้นมาแก้ไข เพื่อจะได้ไม่พลาดในการขอสินเชื่ออื่นๆต่อไป ผลการอนุมัติทราบใน สอง วันทำการ ซึ่งจะต้องนับจากวันที่ได้รับเอกสารถูกต้องและครบถ้วน วงเงินขั้นต่ำที่อนุมัติ ตั้งแต่ ห้าพัน สูงสุดที่ สี่แสน บาท หรือสูงสุดก็ไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ ฟังแล้วอาจจะดูแล้วเนี่ยคนที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาท ยังคงยืนพื้นที่วงเงินไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่า และถ้าเกิดว่าคุณมีสินเชื่อที่ไม่เกิน สาม สถาบันด้วยแล้ว อันนี้ถือว่าโอเค สิ่งที่คุณต้องเตรียมก็คือ เตรียมความพร้อมความมุ่งมั่นในการที่จะไปขอสินเชื่อ เค เค พี Cash Now โดยจะเป็นเงินด่วนที่อยู่ในแอป True Money Wallet รายได้เพียง หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถจะกู้ได้ ทั้งผู้ที่มีรายได้ประจำเจ้าของกิจการรวมถึงคนที่มีรายได้ไม่ประจำอย่างอาชีพอิสระ จะสมัครก็ทำผ่านแอป True Money หรือไม่ก็เข้าเว็บไซต์ true money dot com ทำได้ทั้งสองช่องทาง ถ้าเกิดว่าคุณสมัครแล้วไม่ผ่าน จะยื่นสมัครใหม่อีกครั้งก็ควรจะเว้นช่วงอย่างน้อย สาม เดือนด้วยกัน บอกก่อนเวลาชำระคืน เขามีให้เลือกชำระแบบเต็มจำนวน หรือจะเลือกจำนวนที่คุณจะชำระเองก็ได้ สอบถามปรึกษาได้ก่อนที่ เค เค พี Contact Center ศูนย์ สอง หนึ่ง หก ห้า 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 ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ